สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำตาลเช่นเคยนะคะ เด็กๆ เรามาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก่อนเข้าสู่บทเรียน วันนี้คุณครูน้ำตาลจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆสอง สองมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับสามคะเด็กๆสองมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสามคะ อ่าเก่งมากค่ะสองมีค่าน้อยกว่าสามนั่นเองนะคะต่อไปค่ะแปดมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าคะเด็กๆแปดมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับแปดคะ เก่งมากๆเลยค่ะแปดมีค่ามากกว่านั่นเองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ หกมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าคะ ใครจะตอบคุณครูได้ก่อนกันนะคะหกมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าคะเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากๆเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ หกมีค่าน้อยกว่าเก้านั่นเองนะคะดังนั้นนกปากอ้าจะต้องหันไปทางเลขเก้านะคะอ่ะต่อไปค่ะเจ็ดมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับหกคะเด็กๆเจ็ดมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับหกคะเด็กๆอ่าเจ็ดมีค่ามากกว่านั่นเองนะคะดังนั้นนกปากอ้าจะต้องหันไปทางเลข เจ็ดนะคะถูกต้องค่ะเก่งมากๆเลยต่อไปค่ะสามมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับสี่คะ สามมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสี่คะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะมีค่าน้อยกว่าสี่นั่นเองนะคะดังนั้นนกปากอ้าจะต้องหันไปทางเลขสี่นะคะต่อไปค่ะ หนึ่งมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับสามคะเด็กๆหนึ่งมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับสามคะเด็กๆเก่งมากค่ะหนึ่งมีค่าน้อยกว่าสามนั่นเองนะคะดังนั้นนกปากอ้าจะต้องหันไปทางเลขสามใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะเด็กๆพร้อมแล้วนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยเล่มสี่ขึ้นมาเลยค่ะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะเด็กๆเปิดไปหน้ายี่สิบเอ็ดค่ะเลขสองนำหน้าเลขหนึ่งนะคะ อ่ะ เรามาดูโจทย์กันนะคะเด็กๆโจทย์เขามีไว้ว่าอย่างไรนะคะระบายสีภาพรูปเรขาคณิตให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดนั่นเองนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเริ่มเลยนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆก่อนอื่นนะคะคุณครูน้ำตาลจะทวนโจทย์ให้เด็กๆฟังอีกรอบหนึ่งนะคะระบายสีภาพรูปเรขาคณิตให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดนั่นเองนะคะอ่าดังนั้นเด็กๆคะวันนี้เราจะมาระบายสีกันนะคะเด็กๆดูนะ อ่าตัวอย่างด้านบนนะคะเขามีสีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆพอเห็นไหมคะมองเห็นไหมลูกอ่ามีสีเขียวนะคะสีฟ้า สีส้มแล้วก็สีชมพูดังนั้นเด็กๆจะต้องระบายสี ตามภาพที่เขาให้เลยนะคะอ่าสีแรกนะคะสีเขียว เด็กๆก็ระบายสีเขียวลงไปเลย เห็นไหมคะระบายสีเขียวลงไปเลยนะลูก อ่าระบายสีเขียวนะคะต่อมา ต่อมานะคะเด็กๆระบายสีฟ้า อ่าสีฟ้านะคะเด็กๆระบายลงไปเลย อ่าระบายสีฟ้านะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆอ่ะระบายสีชมพูนะคะแต่ของคุณครูน้ำตาลสีชมพูไม่มีนะลูกของคุณครูน้ำตาลในคอมสีชมพูไม่มีนะคะดังนั้น คุณครูจะให้เด็กๆระบายนะคะระบายเองนะลูกอ่าระบายสีชมพูนะคะระบายลงไปเลยค่ะสีชมพูนั่นเองนะคะต่อมาสีส้มของคุณครูน้ำตาลก็ไม่มีเช่นกันนะคะไม่มีเหมือนเดิมเลยให้เด็กๆระบายสีส้มลงไปเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะสีเขาก็จะครบทั้งสี่สีเลยนะคะมีสีเขียวสีฟ้าสีชมพูและก็สีส้มนั่นเองนะคะข้อต่อไปลูก อ่าข้อต่อไปนะคะ เด็กๆดูนะ อ่ามีทั้งหมดกี่สีคะมีทั้งหมดกี่สีลูก เก่งมากค่ะมีสีน้ำเงินสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนั่นเองนะคะ ของคุณครูน้ำตาลสีไม่ครบคุณครูน้ำตาลระบายไม่ได้นะคะดังนั้นเด็กๆจะต้องฝึกระบายเองนะคะลูกแต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะ ค่อยๆบอกและทำไปพร้อมกันนะคะอ่ะให้เด็กๆนะคะหยิบสีน้ำเงินขึ้นมาเลยลูก อ่าสีน้ำเงินนะคะเด็กๆระบายสีน้ำเงินลงไปเลยถ้าสีไหนมีคุณครูจะ ทำให้เป็นตัวอย่างนะคะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเด็กๆจะได้ไม่งงนะคะอ่าต่อไปให้เด็กๆหยิบสีส้มขึ้นมาค่ะระบายด้านหน้าเลยสีส้มนะคะลูกสีส้มระบายด้านหน้าสีน้ำเงินนะคะ อ่าต่อไปนะคะ หยิบสีเหลืองค่ะสีเหลืองของคุณครูน้ำตาลมีสีเหลืองเนาะอ่าเป็นสีเหลืองนะคะ เด็กๆหยิบสีเหลืองขึ้นมาลูกระบายสีเหลืองลงไปเลย อ่าเสร็จแล้วนะคะสีเขียว เด็กๆหยิบสีเขียวขึ้นมาเลยลูกสีเขียวระบายให้อยู่ด้านหน้าของสีเหลืองนะคะ เด็กๆระบายให้สวยๆนะลูกนะอย่าให้ออกนอกกรอบนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะจะมีทั้งหมดสี่สีมีสีน้ำเงินสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนั่นเองนะคะข้อต่อไปนะคะอ่าข้อต่อไปนะคะมีสีอะไรบ้างคะมีสีน้ำตาลนะคะ ดังนั้นเด็กๆนะคะมีสีน้ำตาลสีเขียว แล้วก็ สีแดง สีม่วง อ่าเดี๋ยวทวนสีให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะสีน้ำตาลสีเขียว สีแดงและสีม่วงนะคะเด็กๆอ่าดังนั้นเด็กๆหยิบสีน้ำตาลขึ้นมาก่อนเลยนะลูกหยิบสีน้ำตาลขึ้นมาก่อนเลยนะคะเด็กๆระบายสีน้ำตาล อ่าตรงสามเหลี่ยมด้านบนนะคะสามเหลี่ยมอ่าสามเหลี่ยมด้านบนนะลูกระบายลงไปเลยค่ะ ถัดมานะคะถัดมา เป็น สีอะไรลูก อ่าถัดมาเป็นสีเขียวของคุณครูมีสีเขียวใช่ไหมคะเขียวอ่อนใช่ไหม อ่าคุณครูน้ำตาลก็จะระบายสี เขียวอ่อนใช่ไหมคะ อ่า ระบายสีเขียวอ่อนลงไปนะคะเด็กๆระบายให้สวยๆนะลูกของคุณครูระบายไม่สวยไม่เป็นไร ของเด็กๆระบายให้สวยๆนะคะต่อมาค่ะระบายสีม่วงตรงข้างหน้าสีน้ำตาลนั่นเองนะคะอ่า ไหนเอ่ย ทำให้สวยงามนะคะต่อมาค่ะ ระบายสีอะไรคะลูกระบายสีแดงนั่นเองนะคะ เห็นไหมเอ่ย เด็กๆระบายให้สวยงามระบายให้ถูกด้วยนะคะระบายให้ถูกสีด้วยนะ อ่าของคุณครูเสร็จแล้วของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ เก่งมากค่ะดังนั้นนะคะสีจะต้องมีทั้งหมดกี่สีลูกสี่สีนะคะมีสีอะไรบ้างคะเด็กๆเรามาทวนกันนะคะมีสีน้ำตาล สีเขียวสีม่วงและสีแดงนั่นเองนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะเด็กๆพร้อมแล้วหยิบใบงานขึ้นมาเลยนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในใบงานกันนะคะ อ่าวันนี้จะทำเป็นวิธีบวกกันนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆดูนะข้อแรกนะคะ หนึ่งนะคะให้เด็กๆสังเกตดูลูกเต๋านะคะลูกเต๋ามีจำนวนเท่าไหร่ลูกเห็นจุดไหมคะจุดสีดำตรงลูกเต๋านะคะให้เด็กๆนับเป็นจำนวนนะคะอ่าลูกเต๋าลูกแรกมีจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆเก่งมากค่ะมีจำนวนหนึ่งนะคะใน อ่าในตัวอย่างเขาเขียนไว้ให้เราแล้วนะคะ ลูกเต๋ามีหนึ่งและสองนะคะ ดังนั้นโจทย์จะต้องเป็นหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่คะหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ลูก วิธีคิดคิดอย่างไรนะคะ อ่า เอาสองไว้ในใจยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วค่ะ สองแล้วนับต่อเลยสองแล้วเท่าไหร่คะสามใช่ไหมลูกอ่าเก่งมากค่ะ เด็กๆเขียนสามลงไปนะคะ ต่อมาข้อต่อมาค่ะ ลูกเต๋าลูกแรกมีจำนวนเท่าไหร่คะมีจำนวนเท่าไหร่ลูก เก่งมากค่ะมีจำนวนสามนั่นเองนะคะ ต่อมาลูกเต๋าลูกที่สองมีจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะมีจำนวนสองนั่นเองนะคะ ดังนั้นโจทย์จะต้องเป็นสามบวกสอง สามบวกสองได้เท่าไหร่คะวิธีคิดคิดอย่างไรเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆเอาสามไว้ในใจยกนิ้วขึ้นมาสองนิ้วลูก อ่าสามแล้วนับต่อเลยสามแล้วสี่ ห้าได้เท่าไหร่คะได้ห้านะคะเก่งมากๆเลยต่อไปค่ะ อ่าเด็กๆดูลูกเต๋านะคะข้อต่อไปลูกเต๋ามีจำนวนเท่าไหร่ลูก เก่งมากค่ะมีจำนวนสี่นั่นเองนะคะด้านล่างนะคะมีจำนวนเท่าไหร่ลูก มีจำนวนหนึ่งนั่นเองนะคะดังนั้นโจทย์จะต้องเป็นสี่บวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะสี่บวกหนึ่ง ได้เท่าไหร่ลูกวิธีคิดคิดอย่างไรนะคะเหมือนเดิมเลยเด็กๆเอาสี่ไว้ในใจยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วค่ะ สี่แล้วนับต่อเลยลูกสี่แล้วอะไรคะ สี่แล้วห้านะคะได้เท่าไหร่คะ ได้ห้านั่นเองนะคะต่อไป อ่าดูลูกเต๋านะคะลูกเต๋ามีจำนวนเท่าไหร่ลูก มีจำนวนสามนั่นเองนะคะเก่งมากๆเลยด้านล่างมีจำนวนเท่าไหร่คะ ลูกเต๋าลูกที่สองอยู่ด้านล่างจำนวนเท่าไหร่คะ จำนวนหนึ่งนั่นเองนะคะเก่งมากโจทย์สามบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะสามบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก ใครตอบได้คะช่วยคุณครูตอบหน่อยสามบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ เก่งมากๆเลยค่ะได้สี่นั่นเองนะคะต่อไปค่ะสอง อ่าลูกเต๋ามีสองเท่ากันเลยใช่ไหมดังนั้นโจทย์จะต้องเป็นสองบวกสองนั่นเองนะคะ สองบวกสองได้เท่าไหร่ลูกสองบวกสองได้เท่าไหร่คะใครจะตอบคุณครูได้ก่อนกันนะคะ อ่าเก่งมากๆเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะสองบวกสองได้เท่ากับสี่นั่นเองนะคะข้อสุดท้ายค่ะข้อต่อไปข้อสุดท้ายเลย อ่าลูกเต๋ามีจำนวนเท่าไหร่คะลูกแรกด้านบนลูกมีจำนวนเท่าไหร่คะ มีจำนวนห้านั่นเองนะคะด้านล่างลูกเต๋าว่างโบเลย คืออะไรคะ ว่างโบก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนะคะดังนั้นจะต้องเป็นเลขศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้เท่าไหร่คะลูกศูนย์มีค่าไหมศูนย์ไม่มีค่านะคะดังนั้นห้าบวกศูนย์ได้เท่ากับ ห้านั่นเองนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณครูน้ำตาลฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนของตัวเองที่เรียนในวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเด็กๆ พบกับคุณครูน้ำตาลใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะ